ช่องนิทานฟังดี ขอเสนอ นิทานเรื่อง นางจันวาด สาวงามแห่งบ้านห้วยสลาง ในหุบเขาอันเงียบสงบ มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่า บ้านห้วยสลาง เป็นที่รู้จักในหมู่คนเดินทาง ว่าเป็นแหล่งน้ำเย็นใส และปลูกข้าวชั้นดี แต่มีสิ่งหนึ่งที่เลื่องชื่อยิ่งกว่าสายน้ำหรือผืนนา คือหญิงสาวชื่อนางจันวาด จันวาดเป็นลูกสาวคนเดียวของแม่ชื่น แม่ค้าผ้าพื้นเมืองผู้ขยันขันแข็ง แม้บ้านจะอยู่ปลายหมู่บ้าน แต่ชื่อเสียงของจันวาดกลับดังไกลไปถึงอีกฝั่งของเขา ความงามของนางมิใช่เพียงรูปโฉม หากแต่เปล่งประกายออกมาจากจิตใจ นางมีใบหน้ารูปไข่ ผิวพรรณผ่องใสเหมือนต้องแสงจันทร์ ดวงตาเรียวคมเหมือนมีประกายสะท้อนใจคน ยามยิ้มเหมือนมีแสงอ่อนๆแตะต้องหัวใจผู้มอง นางมักช่วยแม่ขายผ้าอยู่หน้าบ้านทุกเช้า ใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นนางยกมือไหว้ด้วยท่าทีอ่อนน้อม บางวันก็ลงไปตักน้ำให้ยายแก่ท้ายหมู่บ้าน หรือพาเด็กเล็กๆเดินไปโรงเรียน ยิ่งทำให้นางเป็นที่รักของผู้คนทุกเพศทุกวัย แม้นางจะเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดา แต่นางมีความเรียบร้อยเหมือนหญิงสูงศักดิ์ เสียงพูดของนางนุ่มนวลดังเพลงกล่อมของลมยามค่ำคืน เมื่อคำร่ำลือไปถึงเมืองใหญ่ ผู้คนมากหน้าหลายตาจึงเริ่มหลั่งไหลมาขอพบ วันหนึ่ง ลูกชายเศรษฐีเมืองเหนือมาสู่ขอ พร้อมเครื่องทองสามหีบ อีกวันพ่อค้าผ้าจากเมืองล่าง ยกขบวนขันหมากมาถึงหน้าบ้าน แม้แต่เจ้าเมืองผู้มีภรรยาอยู่แล้ว ยังส่งบ่าวมาถามความสมัครใจ แต่จันวาดกลับตอบเพียงยิ้มบางๆ และพูดอย่างสุภาพว่า ขอบพระคุณในเมตตาค่ะ แต่ข้าขออยู่กับแม่ ดูแลบ้าน และหัวใจของข้ายังไม่พร้อมจะเป็นของใคร แม่ชื่นผู้เป็นแม่ถึงกับถอนหายใจยาวในยามค่ำ ลูกแม่ หนุ่มดีๆ มาขอมากมาย เหตุใดจึงปฏิเสธหมดทุกคน จันวาดยิ้มไม่ตอบคำแม่ นางเพียงมองไปยังชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังเดินหาบน้ำอยู่ไกลๆ ชายผู้นั้นสวมเสื้อสีซีด ใบหน้าเข้มขรึม แม้ผิวคล้ำแดด แต่สายตาของเขามั่นคงอย่างประหลาด เขาชื่อเก่งกล้า ชายรับจ้างยากจนที่ใครๆต่างไม่เหลียวแล แต่หัวใจของเขากลับเป็นสิ่งที่จันวาดเริ่มใฝ่หา เก่งกล้าเป็นชื่อที่ชาวบ้านเอ่ยถึงด้วยความคุ้นเคย แม้จะไม่ใช่ชื่อที่โดดเด่น หรือเป็นที่เลื่องลือเหมือนนามของลูกเศรษฐีหรือเจ้าเมือง แต่หากถามถึงชายผู้ที่ใครเห็นก็อดยิ้มตามไม่ได้ ก็คือเขาคนนี้ ชายหนุ่มรูปร่างสูง ผิวคล้ำแดดจากการทำงานกลางแจ้ง ใบหน้าเรียบเฉยแต่แฝงความจริงใจ เขามักจะหาบน้ำ เดินขายผัก หรือรับจ้างแบกของในตลาด ทุกเช้าเขาจะปรากฏตัวพร้อมรอยยิ้ม กับคำทักทายที่เรียบง่าย อรุณสวัสดีครับยาย ได้ยินว่าเมื่อคืนปวดหลัง เดี๋ยวผมช่วยรดน้ำให้นะ ใครมีของเหลือ เขาจะเอาไปแบ่งให้เพื่อนบ้าน เด็กคนไหนรองเท้าขาด เขาจะซ่อมให้จากเศษหนังที่เก็บมา เมื่อแม่ล้มป่วย เขาไม่เคยปริปากบ่น อดมื้อกินมื้อก็ยอม เพื่อให้แม่ได้กินยา เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าหลังน้อย ปลูกผัก เลี้ยงไก่ และรับจ้างตามฤดู บางคืนแอบไปเก็บฟืนบนเขาเพื่อเอามาขาย ชีวิตของเขาคือการใช้แรงแลกข้าว ใช้ใจแลกศรัทธา แม้จะไม่มีเงิน ไม่มีทรัพย์สมบัติ แต่เก่งกล้าก็มีบางสิ่งที่ผู้ชายหลายคนไม่มี หัวใจที่มั่นคง ซื่อสัตย์และอดทน และหัวใจนั้นเองคือสิ่งที่จันวาดมองเห็น ทุกเช้าที่นางนั่งขายผ้าอยู่หน้าบ้าน สายตาก็มักจะแอบมองเขาเดินผ่านทางลูกรังไปยังตลาด นางเฝ้าดูว่าเขาจะหยุดรดน้ำให้ยายข้างบ้านไหม จะก้มเก็บผักตกพื้นให้แม่ค้าไหม หรือจะหิ้วของให้เด็กๆอย่างเคยหรือเปล่า ไม่มีวันไหนที่เก่งกล้าไม่ทำ ไม่มีวันไหนที่รอยยิ้มของเขาจะขาดหาย จากการแอบมองกลายเป็นความชื่นชม จากความชื่นชม กลายเป็นความอบอุ่น และจากความอบอุ่น กลายเป็นความผูกพันที่นางเองก็ไม่รู้ตัว วันหนึ่ง ขณะนางยื่นผ้าฝ้ายให้แม่ค้าจากเมือง เก่งกล้าก็เดินผ่านพอดี พอเห็นนางลำบากจัดของ เขาก็รีบเข้ามาช่วยโดยไม่เอ่ยคำขอ ระวังนะครับ ผืนลื่น เดี๋ยวผมยกให้ น้ำเสียงนั้นเรียบง่าย แต่จริงใจยิ่งกว่าใครที่เคยมาเกี้ยว มือของเขาหยาบกร้าน แต่นางกลับรู้สึกอบอุ่นแปลกประหลาดในอก แม่ชื่นที่มองอยู่เงียบๆ ขมวดคิ้วน้อยๆ เจ้าหนุ่มคนนี้ขยันดี แต่ไม่ใช่คนที่ลูกควรคบหา แต่จันวาดไม่ตอบ นางเพียงมองตามเก่งกล้าที่เดินจากไป พร้อมเสียงหัวใจที่เริ่มสั่นเบาๆในอก และนี่คือจุดเริ่มต้นของความรักที่งอกงามจากรากลึกของความดี ไม่ใช่จากทองคำหรือคำหวาน
เสียงของตลาดยามเช้าคึกคักตามปกติ แต่เช้าวันนี้ที่เรือนของแม่ชื่น เงียบผิดปกติ แม่ชื่นนั่งข้างกองผ้าที่นางเพิ่งย้อมเสร็จ คิ้วขมวด ดวงตาวูบไหวไปมา ราวกับพายุอารมณ์หมุนวนอยู่ในอก ในมือของนางมีพานใบเล็กที่เต็มไปด้วยเครื่องทองจากลูกชายเศรษฐีเมืองใต้ที่มาสู่ขอจันวาดเมื่อวาน ทองจริง เงินแท้ ผ้าแพรเนื้อดี ทั้งหมดนี้แม่ชื่นฝันถึงมาตลอด เพราะชีวิตแม่ลำบากมานาน ต้องเลี้ยงลูกสาวคนเดียว ฝืนตัวเองจนป่วยก็หลายครั้ง หวังเพียงวันหนึ่งจะได้เห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝา อยู่สุขสบาย ไม่ต้องทนอดอยากเหมือนแม่ แต่เมื่อแม่ชื่นเอ่ยปากพูดเรื่องรับหมั้น จันวาดกลับยกมือไหว้แล้วพูดเสียงเบา ลูกขอปฏิเสธค่ะแม่ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจแม่ แม่ชื่นลุกขึ้นทันที เสียงสั่นสะท้อนทั่วบ้านไม้ เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือ ทั้งหล่อทั้งรวย ขบวนขันหมากยาวถึงปากทาง ทำไมถึงไม่รับ จันวาดยังคงสงบ นางนั่งพับเพียบ ก้มหน้าลงอย่างนอบน้อม แต่ในแววตาไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย แม่ชื่นเดินวนไปมา หรือเจ้าหมายหัวไอ้เก่งกล้านั่นจริงๆ ทันใดนั้นเสียงเงียบก็แหลกสลาย จะกินน้ำใจกันหรือหนี้สินจะทำยังไง จะให้อดข้าวเพราะคนไม่มีจะกินนะหรือ แม่ชื่นทิ้งตัวลงนั่งบนตั่งไม้ น้ำตาคลอเบ้า ไม่รู้ว่าเพราะเสียใจ หรือเพราะผิดหวังที่ลูกสาวไม่ฟัง จันวาดค่อยๆลุกขึ้น เดินไปใกล้แม่ เอามือวางบนหลังแม่เบาๆ แล้วพูดด้วยเสียงอ่อนโยน แม่ ลูกไม่เคยลืมว่าทุกฝีเท้าในชีวิต ลูกได้มาเพราะแม่หาผ้าขาย ตั้งแต่ลูกยังจำความไม่ได้ แต่สิ่งที่แม่ให้ลูกมาโดยไม่รู้ตัว คือหัวใจที่รู้จักแยกแยะว่าใครจริงใจ ใครจอมปลอม แม่ชื่นนิ่ง น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม เก่งกล้าอาจไม่มีทองมาให้แม่ แต่เขาให้ลูกด้วยสิ่งที่ชายอื่นไม่มี ความมั่นคงและความเสียสละโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเลย แม่ยังไม่ยอมพูด นางหันหน้าหนี ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะไม่อยากให้ลูกเห็นว่าน้ำตาตัวเองกำลังไหลเพราะแพ้ จันวาดยิ้มบางๆ แม่ไม่ต้องปลื้มเขาตอนนี้ก็ได้ค่ะ ขอแค่แม่อย่ากั้นลูกจากหัวใจก็พอ วันนั้นไม่มีคำตอบจากแม่ชื่น มีเพียงเงียบและลมเย็นที่พัดผ่านใบกล้วยที่ไหวระริกนอกเรือน แต่จันวาดรู้ดี พายุกำลังเริ่มต้น และหัวใจของนางต้องหนักแน่นมากขึ้น เพราะเส้นทางนี้ไม่มีคำว่าง่าย ค่ำคืนนั้น พระจันทร์เต็มดวง ลอยเด่นเหนือยอดเขา แสงนวลอาบท้องทุ่งให้เป็นสีเงิน เสียงจักจั่นร้องระงมเหมือนกล่อมโลกให้เงียบงัน จันวาดยืนรออยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ริมคันนา ห่อผ้าบางคลุมไหล่เธอไว้ ไม่บ่อยนักที่นางจะออกมาข้างนอกยามค่ำ แต่คืนนี้เก่งกล้าส่งข่าวมาบอกว่าอยากเล่าอะไรบางอย่างให้ฟัง เสียงฝีเท้าหนักแน่นค่อยๆเดินเข้ามา เก่งกล้ามาในเสื้อผ้าซอมซ่อเช่นเคย แต่ดวงตาของเขากลับมีแววเคร่งขรึมผิดปกติ เขานั่งลงข้างนาง เงียบไปครู่หนึ่ง
ข้ารู้ว่าเจ้าต้องสงสัยว่าทำไมข้าจึงไม่เคยรับของจากใคร ไม่เคยเอ่ยถึงครอบครัว และไม่เคยพูดว่ามาจากไหน จันวาดไม่พูด เพียงเงยหน้ามองเขาอย่างเงียบงัน ลมพัดอ่อนๆ ผ่านทุ่งข้าวสั่นไหว เก่งกล้าหลับตาแล้วเริ่มเล่า ข้าเคยชื่อว่ากล้าครับ เป็นบุตรคนเดียวของขุนทัพเมืองหลวง พ่อข้าเป็นคนตรง กล้าพูดความจริง แม้จะขัดใจผู้มีอำนาจ วันหนึ่ง เขาไปขัดผลประโยชน์เจ้าเมืองทำให้ถูกใส่ร้ายว่าทรยศ พ่อข้าถูกจับ แม่ข้าพาข้าหนีมาตั้งแต่ข้ายังเด็ก เราหนีหัวซุกหัวซุน เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนถิ่นฐาน จนมาถึงหมู่บ้านนี้ เขาหยุดเล็กน้อยก่อนพูดต่อ แม่ข้าป่วยอยู่ในกระท่อม ข้าหาเลี้ยงท่านด้วยแรงงาน ตั้งใจจะไม่เปิดเผยตัวตน ไม่ใช่เพราะอาย แต่เพราะข้าอยากรู้ว่า ถ้าไม่มีนามสกุล ไม่มียศศักดิ์ ไม่มีเงินทอง ข้าจะยังเป็นคนที่มีค่าในสายใครบ้างหรือไม่ และข้าไม่ต้องการให้ใครรักข้าเพราะอดีต ข้าอยากให้ใครสักคนรักข้าในสิ่งที่ข้าเป็น เสียงเก่งกล้าสั่นเล็กน้อย เขาเงยหน้ามองจันวาด ดวงตาเขามีบางสิ่งที่นางไม่เคยเห็นมาก่อน ความเปราะบางในความเข้มแข็ง จันวาดมองเขานิ่งก่อนจะยิ้มอ่อนๆ นางเอื้อมมือออกไป จับมือหยาบกร้านของเขาไว้แน่น เจ้าพิสูจน์แล้วโดยไม่ต้องพูดคำใดเลย หากเจ้าคือขุนทัพในคราบชาวนา ข้าก็ยังยินดีจะหาบน้ำไปกับเจ้าอยู่ดี เก่งกล้านิ่งงัน ลมยามค่ำพัดผ่านอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ความเงียบแบบระวังภัย แต่เป็นความเงียบที่อบอุ่นและปลอดภัย และนั่นคือคืนที่ความลับเปิดเผย แต่หัวใจของทั้งสองกลับยิ่งใกล้ชิด พร้อมเผชิญแรงต้านจากโลกภายนอกที่กำลังรอพัดแรงขึ้น
เช้าวันหนึ่ง อากาศในหมู่บ้านห้วยสลางเย็นสบายเป็นพิเศษ เสียงฆ้องและกลองดังมาตั้งแต่เชิงเขา ม้าและเกวียน เรียงราย ยาวเหยียดเต็มทางดินลูกรัง กลุ่มชายแต่งกายหรูหราในชุดผ้าไหม ยืนอยู่ท่ามกลางฝุ่นควัน มีขบวนเครื่องมั่นทองคำ เงินตรา ผ้าพัสตราภรณ์ เครื่องประดับ แหวนทองงามระยิบ วางเรียงอยู่ในพานลายไทย ลูกชายของเศรษฐีใหญ่จากเมืองหลวง นามว่า คุณชายบุญทัน เดินทางมาถึง พร้อมเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า
รูปงาม ร่ำรวย มีวังเป็นของตัวเอง ผู้หญิงทั้งเมืองใต้หมายปอง แต่เขาเลือกจันวาด แม่ชื่นนั่งไม่ติดที่ หัวใจเต้นระวัว มือเย็นเฉียบเหมือนคนจะเป็นลม นางพึมพำกับตัวเอง ขณะจัดผ้าซิ่นตัวดีให้ลูก นี่สินะ วาสนาของลูกข้า มาถึงแล้ว เมื่อขบวนขันหมากเข้ามาถึงหน้าบ้าน ชาวบ้านพากันมุงดูตลอดทาง เศรษฐีบุญทัน ลงจากรถ เกาะเชือกทองเดินอย่างองอาจ เขายกมือไหว้แม่ชื่น พร้อมกล่าวคำขอมั่นอย่างเป็นทางการ กระผมขอนำสินสอดเล็กๆน้อยๆ มาสู่ขอนางจันวาดให้เป็นศรีภรรยา แม่ชื่นแทบหลั่งน้ำตาด้วยความตื้นตัน รับไว้เถิดลูกเอ๋ย ทองเต็มบ้านยังเทียบใจแม่ตอนนี้ไม่ได้เลย แต่ขณะที่แม่กำลังยิ้มจนตาแทบปิด จันวาดก้าวออกมาอย่างสงบ นางแต่งตัวเรียบง่าย ผมเกล้าเรียบร้อย ผ้าซิ่นสีธรรมชาติที่นางทอเองกับมือ กราบขอบพระคุณคุณชายและท่านผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้เกียรติข้ามากนัก แต่ข้าขอปฏิเสธขันหมากนี้ด้วยความเคารพยิ่ง ทั้งบ้านเงียบกริบ แม่ชื่นตกใจ หน้าซีดเผือด เจ้าพูดว่าอะไรนะ จันวาดยังคงพูดเสียงเรียบ แต่น้ำเสียงหนักแน่น ลูกเลือกแล้วแม่ และเขาคนนั้นมีค่ากว่าทองทุกหีบ คุณชายบุญทันหน้าเสีย สีหน้าผิดหวังแต่ยังคงยิ้มสุภาพ กระผมขอชื่นชมในความตรงไปตรงมาของแม่นาง ขอลา ขบวนขันหมากจึงถอยกลับไป ท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่พูดจาเซ็งแซ่ แม่ชื่นน้ำตาซึม ทั้งโกรธ ทั้งเสียใจ ทั้งหวั่นใจ ลูกจะรู้ไหมว่าชีวิตจริงมันไม่ได้สวยเหมือนน้ำคำคนจน เจ้าบ้าหรือเปล่า ทองมากมายขนาดนั้น เจ้าปฏิเสธลงไปได้อย่างไร จันวาดเดินมานั่งข้างแม่ นางยกมือไหว้แล้วพูดอย่างอ่อนโยนแต่เด็ดเดี่ยว แม่จ๋า ทองคำที่มากองตรงหน้าอาจเลื่อมแสงได้เพียงชั่วครู่ แต่หัวใจของลูกถ้ามอบให้คนผิดก็ไม่มีแสงใดมาทดแทนได้เลย เก่งกล้าอาจไม่มีขบวนขันหมาก แต่เขายืนข้างลูกในวันที่ไม่มีใครเหลียวแล แม่นิ่ง เงียบงัน น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ไม่ใช่เพียงเพราะเสียโอกาส หากเป็นเพราะหัวใจของแม่คนหนึ่งที่กำลังค่อยๆยอมรับว่า ลูกสาวของตนโตพอที่จะตัดสินทางชีวิตของตัวเองแล้ว ณริมเรือนเงียบสงบ ลมเย็นโชยผ่าน แต่ในใจแม่เริ่มอบอุ่นทีละน้อย แม้จะยังไม่พูดออกมา ฤดูหนาวปลายปี ลมเย็นโชยแผ่วตามยอดไม้ใบไผ่ ที่ลานบ้านหลังเล็กของแม่ชื่น ซึ่งอยู่ปลายหมู่บ้านห้วยสลาง มีการตกแต่งอย่างเรียบง่าย ด้วยสายร่มสีขาว ดอกไม้พื้นบ้าน อย่างดอกพุดกับดอกรัก ถูกถักร้อยเป็นพวง แขวนไหวๆตามชายคา โต๊ะเรียบๆปูผ้าขาวมีขนมพื้นบ้าน วางเรียงอยู่ข้างๆตุ่มน้ำเย็นใส แม้จะไม่มีขบวนขันหมาก ไม่มีดนตรีปี่พาทย์ไม่มีโต๊ะทองคำ แต่งานแต่งของจันวาดและเก่งกล้า กลับอบอวลด้วยกลิ่นของความสุขแท้ เพื่อนบ้านมาช่วยกันตั้งโต๊ะ เสริมเก้าอี้ เด็กๆวิ่งเล่น หัวเราะ ผู้ใหญ่พากันพูดคุยด้วยรอยยิ้ม แม่ชื่นแม้จะยังมีความห่วงอยู่ในใจ แต่ในวันนี้นางนั่งแต่งตัวให้ลูกสาวด้วยน้ำมือของตนเอง ลูกแม่โตแล้วจริงๆ เสียงแม่ชื่นเบา แต่ลึกซึ้งเกินจะบรรยาย จันวาดสวมผ้าซิ่นทอมือสีอ่อน เสื้อผ้าฝ้ายปักลายไทย ผูกผมเป็นมวยเรียบ ติดดอกพุดขาวข้างหู นางไม่ได้แต่งตาหรือปากด้วยสีสันฉูดฉาด แต่ความงามกลับเปล่งประกายด้วยแววตาที่เปี่ยมสุข เก่งกล้ามาในชุดพื้นเมืองสีขาวสะอาด มือยังมีรอยหยาบจากการทำงาน เขายิ้มเงียบๆไม่พูดมาก เพียงแต่จับมือแม่ของเขาที่นั่งอยู่มุมหนึ่งอย่างแนบแน่น พิธีเรียบง่ายกำลังจะเริ่มขึ้น เสียงพระสงฆ์เริ่มสวดมนต์ เสียงระฆังลั่นเบาๆตามลม แต่แล้วท่ามกลางงานที่ดูเรียบสงบ ก็มีเสียงล้อเกวียนดังมาจากปลายทางลูกรัง ทุกคนหันไปมอง เกวียนใหญ่สองคันเทียมม้าอย่างดี พร้อมชายชราผู้แต่งกายอย่างขุนนางในเมืองหลวง ลงจากรถอย่างสง่างาม ข้างกายมีผู้ติดตามสวมชุดแบบเมืองหลวงเต็มยศ ท่าทางทุกคนให้ความเคารพต่อชายชราคนนั้น แขกทั้งงานเงียบกริบ ชายชราคนนั้นเดินตรงมาที่กลางงาน ดวงตาเขาคมและสุขุม ใบหน้าแม้มีรอยย่นตามวัย แต่ยังเต็มด้วยอำนาจและสง่า เขายกมือขึ้น แล้วกล่าวด้วยเสียงหนักแน่นว่า ข้าคือท่านขุนนเรศ อดีตขุนทัพแห่งเมืองหลวง วันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อแสดงความยินดีกับลูกชายของข้า ผู้ที่ข้าเฝ้าภาคภูมิใจเสมอ เก่งกล้า เสียงฮือฮาดังขึ้นในทันที บางคนอ้าปากค้าง บางคนเบิกตากว้าง บางถึงกับเผลอยกมือไหว้ แม่ชื่นที่ยืนอยู่ใกล้แท่นมั่น เซถอยไปเล็กน้อย เขา เขาเป็นลูกขุนทัพ จริงหรือนี่ ผู้คนต่างพูดกันพึมพำ ชาวบ้านที่เคยมองเก่งกล้าเป็นเพียงชายแบกของ ต่างท่ากันเปลี่ยนสายตาในพริบตา จันวาดไม่พูดอะไร นางเพียงหันไปสบตาเก่งกล้า แล้วบีบมือเขาแน่น เขายิ้มให้นางอย่างคนที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรอีกแล้ว ท่านขุนนเรศกล่าวต่อ ลูกข้าปฏิเสธฐานะของตัวเองไม่ใช่เพราะอาย แต่เพราะต้องการยืนด้วยแรงตัวเอง และนางจันวาดก็เลือกเขา เพราะเห็นคุณค่าโดยไม่ต้องรู้ที่มา ผู้คนปรบมือ เสียงปรบมือเริ่มจากเด็กๆไปถึงผู้เฒ่า แม่ชื่นน้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะอิ่มเอม นางเดินไปจับมือลูกสาวและเก่งกล้า แล้วพูดว่า แม่ขอโทษที่เคยมองเขาด้วยสายตาที่แคบ งานแต่งนั้นไม่มีดอกไม้ราคาแพง ไม่มีแชมเปญ ไม่มีพิธีหรู แต่ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันคืองานแต่งที่งดงามที่สุดเท่าที่หมู่บ้านเคยมีมา และความรักของทั้งสองก็มั่นคงแนบแน่น ท่ามกลางสายลมเย็นของฤดูหนาว และเสียงหัวใจที่ตรงกัน
หลังจากคำประกาศของท่านขุนนเรศกลางงานแต่ง เงียบงันปกคลุมทั่วลานบ้าน ทุกสายตาเปลี่ยนไปมองเก่งกล้า จากชายรับจ้างผู้ต่ำต้อย กลายเป็นทายาทขุนทัพที่มีผู้คนเคารพ เสียงซุบซิบเบาๆดังอยู่รอบข้าง ที่แท้ก็ไม่ใช่แค่ชาวบ้านธรรมดานี่นา เห็นไหม หล่อนตาถึงจริงๆ ถึงได้เลือกเขา ในมุมหนึ่งของลานบ้าน แม่ชื่นยืนนิ่ง มือที่เคยแข็งแรงจากการทอผ้า สั่นระริกเล็กน้อย สีหน้าเต็มไปด้วยความสับสน เศร้า และอับอาย ไม่ใช่เพราะลูกเลือกชายจน แต่เพราะแม่เคยมองเขาต่ำเกินไป เคยผลักไส เคยดูแคลน เคยพูดคำที่บาดลึกใส่ลูกสาว ด้วยหวังจะให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุด แต่กลับเป็นแม่เองที่เกือบพาลูกหันหลังให้ความสุขแท้ ขณะที่สายตาทุกคู่จับจ้องอยู่ที่กลางพิธี จันวาดกลับมองเห็นเพียงแม่ของนางที่ยืนอยู่ลำพังริมเรือน หญิงสาวก้าวเดินช้าๆไปหา ก่อนจะหยุดตรงหน้า แล้วโน้มตัวกอดแม่ไว้แน่น ท่ามกลางสายลมอ่อนๆยามบ่ายที่พัดผ่าน เสียงของจันวาดเบาและมั่นคง แม่ ลูกไม่ได้เลือกเขา เพราะเขาเป็นลูกขุนนาง ลูกเลือกเขาตั้งแต่วันที่เขายกถังน้ำให้ยาย โดยไม่หวังคำขอบคุณ ตั้งแต่วันที่เขาเอาเงินค่าหาบของทั้งหมดไปซื้อยาสมุนไพรให้แม่ของเขา ตั้งแต่วันที่เขายืนอยู่เคียงข้าง แม้ไม่มีอะไรเลยในมือ แต่เต็มไปด้วยทุกอย่างในหัวใจ แม่ชื่นน้ำตาไหลพราก ความอายถูกชะล้างออกด้วยความเข้าใจ
มือเหี่ยวย่นของนาง สั่นขณะยกขึ้นลูบผมลูกเบาๆ แม่เข้าใจแล้วลูก ลูกแม่เติบโตเป็นคนที่มองเห็นค่าคนจากข้างใน ไม่ใช่เพราะเขามีอะไร แต่เพราะเขาเป็นใคร แม่กับลูกกอดกันอยู่เนิ่นนาน ท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่ส่องหลอดพรวงดอกไม้ เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กๆดังก้องจากลานบ้าน ชีวิตสามัญแต่เต็มไปด้วยแสงงามของความรักแท้ ผู้คนเริ่มเปลี่ยนบทสนทนา จากเรื่องทองคำกลายเป็นเรื่องน้ำใจ จากฐานะกลายเป็นคุณธรรม ในคืนนั้นหลังงานแต่ง แม่ชื่นเดินไปหาลูกเขยที่นั่งอยู่หน้ากระท่อม แม่ยื่นหม้อดินที่บรรจุแกงพื้นบ้านให้ แล้วพูดว่า ข้าไม่เคยให้เจ้ากินข้าวของข้าเลย วันนี้ขอให้ข้าเป็นคนตักให้เจ้าบ้าง เก่งกล้ารับไว้ด้วยมือที่ยังหยาบกร้าน เขายกมือไหว้แม่ชื่นเต็มอก ดวงตานิ่งสงบ แต่เปี่ยมด้วยความกตัญญู และนับจากวันนั้น ชีวิตของจันวาดกับเก่งกล้าก็เรียบง่ายและมั่นคง ทั้งสองยังคงอยู่ในหมู่บ้านเดิม ทอผ้า ปลูกผัก ช่วยเหลือผู้คน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ สายตาของคนรอบข้าง ไม่มีใครมองเก่งกล้าเป็นชายจนอีกต่อไป แต่คือชายที่ใครๆ ก็อยากมีลูกสาวอย่างจันวาดเป็นเมียให้